กินข้าวอยู่นะ
ก็อร่อยลาบก้อยซอย
ต้มแซ่บ
เฮ้ย
แซ่
ถ่ายเลย ถ่ายพี่ใหญ่หน่อย
เออ
หลาย
มา
ตัวเล็กไงใส่เธอตัวนี้
อันนี้เป็นต้มอ่ะ
ต้ม ต้มเนื้อ ลาบต้ม
สงอด
พี่บอยเอาข้าวเหนียวเหรอ
มา
นี่ข้าวเหนียว
ถูกต้องแล้ว
สงอดซัก
เอาตักข้าวได้เลย
ข้าวสวยใช่ไหม
ต้มวัว
อ๋อต้มวัว
นี่
ส่วนใหญ่ชอบกินข้าวสวย
กินข้าวอยู่ให้อยู่นะ
อันนี้ทางอะไร
ทางอันนี้
ลมพัดเย็นๆ
ลบลบลบ
มันลึก น้ำตึกเลยอ่ะเพื่อจะขูดเข้าอ่ะ
ตึกน้ำดื่มตึก
โอ้ยฐานะตึกอยู่เนาะ อากินน้ำเดี๋ยวเพลย์ลาวหัว
ตึก แปลว่าน้ำ
น้ำตึกเลย
แต่ว่าน้ำ
ตึกแปลว่าน้ำ
โจที่โจตรงนี้
ถ้าเป็นภาษาลาว หนา
หนา
หนาตึกตึก
หนาตึกตึก
อะไรนะตึกตึกใช่
เอา
ไม่ต้องตักเยอะมากหรอก
พี่บอยพูดเมื่อกี้
เติมเอาใช่ไหม
มุ่นไว้กี่วัวมันหนาตึก
ตักน้อยๆหน่อยให้เขาเติมเอา
พอดีแล้วพอดีแล้ว
มันใส่เยอะจ้า
กินเยอะ
ตักเลยลูกตักให้ทุกคนเลย
ๆนี่
เอาพี่บอยข้าวเหนียว
เป็น แซ่บ
เอาเหนียว
เหนียวจริง
ให้ใส่ชุดนี้นะ คุณ
อย่าไปเยี่ยวนะลูก
อาบน้ำมาในคืนเลย
ไปตรงนี้มา
เอา
แดดพี่น้องแดดแดดแดด
ไป
แกเบิ่งแดด
ตายมา
แดดเปรี้ยงๆเลย
กินเลยมันได้หนูอยู่ศรีสะเกษไปถึงเลยไม่ได้หรอกมันมีค่ารถไป กินหรอ
เลยหนูยังไม่หิว
ก็ได้หนูก็ติดได้ก็ติดจิ๊กนะ
ซีบายแปลว่ากินข้าว
แกข้าวอะไร
ยังอิ่ม ยังอิ่ม
มาดิมา
ยังอิ่มอยู่
กินด้วยกันเลยนี่นะกินด้วยกัน
กินแล้วก็ออกมา
บอกโอ้กินออกมา
เอา สบมจะหรอ
สายจะแรกอยู่ที่จานหรอ
นี่แจ่วม่วงกันนี้
สบมจะหรอสบายมากไม่ต้องเป็นห่วง
นี่เอานี่
มาบอยมา
สวยสวยแซ่ มาแก
เอาเลย
ข้าวง่วงนอนเด้อ
กินก่อน
กินให้หนึ่ง
ยังอิ่มอยู่
ข้าวไปอยู่
อันนี้มาขุด ขี้งัว ขุดใส่เอาไปใส่นา โอ้ผ้าปิดปากตกไป ตกละ นี่แหละครับอยู่ไฮ่อยู่นา ตามวิถีชีวิต อันนี้ เพิ่นกำลังขุด เอาไปใส่นา
มันจะยกขึ้นเป็นแผ่นได้ถ้ามีอันนั้น
ไม่ได้ขึ้นหรอกลูก
หนา
หนาตึก
หนาตึกตึก หนาน้ำน้ำเหรอตึกตึกแปลว่าน้ำ
ไม่กินกับข้าวล่ะ
กินแล้วก็ออกมา ยังไม่หิว
ถ้าอย่างไรไม่เอานะกินไม่กินสิ
ยังไม่หิวอ่ะ จับ
เอ้ยหิวนะ
นี่ที่มาคุด
โคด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 ขี้วัว
พาไปกินบ้านกินไข่เจียวดู
บ้านมันมีกินเด้อเธอไม่กินหรอ
3 ปี
2 ปีครึ่ง
2 ปี
อันนี้2 ปี
ปีครึ่ง
อยู่บ้านเฮาแบบไปย่งไว้หน่อย อยู่บ้านไม่แต่ไปกวาดเอา
ทำไงอ่ะ
ให้มันแห้งแล้วก็กวาดเอาเฉยๆ ไม่ได้แบบให้มันหนาอย่างงี้
วัวมันไม่เยอะ
วัวไม่เยอะแบบนี้
วัว
3 ตัว 4 ตัว
2 ตัว 3 ตัว
ไม่ขายไปหาตัวแล้ว
แม่ไม่ต้องขุดหรอก
เบิ่งความหนา
เดี๋ยวปวดเข่า
เบิ่งความหนา เขาจะซื้อหมื่นกว่า
ซื้ออะไร
อันนี้ ใช่ไหมแม่
ใช่เหรอ ขี้วัวนี่นะ10,000 กว่า
ไม่ขาย 10,000เนี่ยถ้าใครซื้อ
หมื่นกว่า
แม่ไม่ขายหรอก ขายทำไม
โอ้ได้เป็นหมื่นเลยเหรอแม่
เขาขายใส่กระสอบปุ๋ยอย่างเงี้ย สอบละ40อ่ะ
จอบแบบนี้นะ
40 บาท
แต่ว่าขายยกโลนี่ได้หลายกว่าดิ อันไหนได้เยอะกว่า
ไม่ขายหรอก
เสียดายนะ <laughs> ปุ๋ยธรรมชาติ อีก2รถน่าจะหมด
3 รถหมดมั้ง
3เนาะ
กี่รถมั้ง
ยังไงนะใครแต่ว่าลมอยู่เนาะ
ก็ จะจับทีละกล้องมาเลย
แดด แดด แดดดีๆมื้อนี้น่าจะตกฝนน่าจะตก โอ้ มาเบิ่ง ทุ่งไร่ทุ่งนา ปลูกต้นยาง ต้นนี้ก็ใหญ่ละ เป็นห่มละ พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วถ้ามาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดซับ ตะไคร้